ท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล สมาชิกวุฒิสภานะคะ ท่านได้เปิดโครงการเตรียมความพร้อมบัณฑิต ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานประจำปีการศึกษา 2563 ค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล สมาชิกวุฒิสภา รองประธานคณะกรรมาธิการวิชาขออภัยค่ะ คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเตรียมความพร้อมบัณฑิต ก่อนก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน ประจำปีการศึกษา 2563 พร้อมบรรยายพิเศษในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในการประกอบอาชีพค่ะ ซึ่งการบรรยายครั้งนี้นะคะ ก็บรรยายให้แก่นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจาก 5 สถานศึกษาในสังกัดของสถาบันอาชีวศึกษาภาคกลาง 4 โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูอาจารย์ และนักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ ทั้ง 5 สถานศึกษาเข้าร่วมค่ะ ก็ได้แก่วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม จำนวน 177 คนเข้าร่วมพิธีค่ะ สำหรับสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 4 นะคะ ก็ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีในหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต ตั้งแต่ปีการศึกษา 2557 มีบัณฑิตที่จบการศึกษาทั้งหมด 4 รุ่นค่ะ และรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 5 แล้วนะคะ ซึ่งการจัดโครงการเตรียมความพร้อมบัณฑิต ก่อนก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานในครั้งนี้ก็เป็นการสร้างความมั่นใจในการเข้าสู่ตลาดแรงงานของนักศึกษา ตลอดจนส่งเสริมจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ รวมถึงพัฒนาบุคลิกภาพทางกายและจิตใจ ในการประกอบอาชีพอย่างมีจรรยาบรรณ รวมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจแก่นักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาอีกด้วยค่ะ